สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Lacto TV อ่าขอบคุณมือกล้องด้วยนะน้องเนม วันนี้มาพร้อมคณะนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครมามั่ง ไปสัมภาษณ์ทีละคน แนะนำตัว พี่แอม ไม่ได้แนะนำตัวแนะนำตัว โอเค อ่าเนมพิธีกรไป แนะนำตัวฮะ
ผมครับ มือกลองตึกโปะตึกโปะตึกโปะ
ตึกโป๊ะ
อ๋อเหรอ
ตึกโป๊ะเนี่ย
อ๋อครับ เจ เจ Racing Shop ครับ วันนี้มาเที่ยวพักผ่อนหนึ่งวัน
โอ้โหแม่ง
แนะนำตัวครับ
สุดหล่อคนนี้ครับ
อ๋อ
คุณคุณนะชื่ออะไรฮะ
โอ้ ผมซูมเยอะไปปะเนี่ยอ๋อผมเกตครับวงโลแตกครับ
แลคโตครับ
เอ่อตอนนี้มาเที่ยวเกาะช้างนะครับ
เกาะล้าน
ไอ้เหี้ย ไอ้ทำไมกูพูดผิดวะเนี่ย อืมวันเนี้ยบอกเลยว่าหนุ่มล่ำเยอะมากอะ
อืมเดี๋ยวมึงหลุดเดี๋ยวมึงหลุด
เจโช เอ้ยไอ้เหี้ย
คลิปนี้มึงหลุด
ป่าแล้ววันนี้มามาชิลดูบรรยากาศครับบรรยากาศรอบตัว
ฝรั่งไอสัตว์กูเห็น
เปล่าแล้วครับก็คนนี้ก็ดูกับผมด้วยนะฮะ
มันเปิดครับ
แต่พี่ตามเปล่า
ไม่ตาม
ไม่ตามจริงครับพี่ แต่ออกอาการครับ แต่ว่าตอนนี้แนะนำนะฮะพี่อู๊ดเป็นต่อนะครับพอดีพี่วอกไม่มาวันนี้
อันนั้น
นี่แฟนพี่อู๊ดนะฮะ
อันนั้นเมียพี่อู๊ดนะ
โอ้ใครบอกว่าเมีย
อ่า
เดินด่า
ป๊อปชื่ออะไรบอกเขาหน่อยป๊อป
สวยสวย
ชื่ออะไรบอกเขาหน่อยป๊อป
โอ้โหบอกชื่ออะไรบอกป๊อป ก็บอกไปแล้วไม่ได้บอกลงไปแล้ว
อันนี้สวยฮะ
ก่อนละน้ำสวยน้ำสวยม้ากน้ำสวยมาก
โอ ย อันนี้สาวสวยประจำบางแสนนะ
สายเปล่า
ไม่ต้องบอกก็รู้นะ อันนี้คนคนสวยแห่งบางแสนอีกคนหนึ่งนะ
สาย กำลังเล่นคุกกี้รันอยู่นะเนี่ย มาวิ่งมาวิ่งที่หาด มาวิ่งที่หาด วิ่งที่หาด
ไก่เนาะนี่
นั้นดีเจ
ดีเจไนเด
มาทักไปบ้าน
นั้นคนนู้นใบเตยเดี๋ยวได้มีใบมีใบเตยมาเที่ยวฮะ
และพิธีกรรายการ
เสียงใบเตยนะ
คุณชวนกูวิ่งแต่เช้า
อ่า อันนี้ขณะนี้เวลาช่วงเย็นๆนะฮะกำลังเตรียมตัว เตรียมเตรียมตัวเราจะเล่นน้ำนะขอภาพบรรยากาศทางนู้นหน่อยฮะอ่าด้านหน้าชายหาดนะ สังเกตดูจะมีฝรั่ง
อ่าแล้วก็ตกตรงกลางเลย
มีทั้งฝรั่งมีทั้ง ไทยจีนเกาหลี
เขมร
นี่เป็นภาพบรรยากาศใกล้ๆฝนตกนะฮะ วันนี้เราก็ ขอขอบคุณนะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะสปอนเซอร์ของเราครับน้องเนทโต๊ะผ้าใบนะฮะ คอเต็มผืนหลับเต็มคืน
ด้วยชุดไม่ใช่
แล้วมาชูเครื่องนอนโตโต้
ด้วย ด้วยชุดนอนชายหาด
อ้าว
หน้าตาแต่ละคนนี่ชิลมากเลยนะ ตอนนี้ก็ได้เวลานะเราจะไปเล่นน้ำกันแล้ว นี่จบคลิปนี้นะภาคสองครับคัด
We are one tonight, and we're breathing in the same air. So turn up the love, turn up the love, we're turning up the love.
Turn it up now.